สวัสดีค่ะ เอา อีหยังล่ะ จักเฮาอีหยังดอก อุ้ย โอ้ย พามาเบิ่งบรรยากาศหลังฝนตกนะคะ พี่น้องคะฝนตก ตกบักแฮงหนึ่งหัวแต่เช้ามังหันนี่นะคะ เมื่อวานก็ตกจั่งซี้ล่ะค่ะ อืม หลังคา ต้นบักองุ่นโอ้ย กิ่ว เอ๊ะ เออน้ำย่อย น้ำ น้ำย่อยใส่หน้าผาก ตกใจ เนี่ยเบิ่งสังกะสี เอ้ย หลังคาต้นบักองุ่นนะคะ คือเวิบเวิบอยู่ ลมมันพัด โอ้ย ซุ่มเย็นแรงนะคะ ทั้งซุ่มทั้งเย็น ร้อนเบิดมื้อ มาตกตอนแลง แทนที่สิตกตอนเที่ยงตอนบ่าย ตอนเที่ยงตอนบ่ายร้อนสิ ร้อนว่าซั้นนะคะ พี่น้องคะ ตอนเที่ยงตอนบ่าย อืม อืม ไคอยู่นะคะ ยังสลายไปไว ตอนนี้ ยังน้อยน้อยอยู่นะคะ ต้นบักทัน ใหญ่ทันบ่น้อบักทัน หน่วยกำลังใหญ่นะคะ พี่น้องคะ บักทันหน่วยกำลังใหญ่ เดี๋ยวถ่ายให้เบิ่งใกล้ๆ นี่นะคะ โอ้ยหน่วยหลายแรง น่ะ หน่วยใหญ่ น่ะ สิส่ำมือ สิส่ำปูน นิ้วโป้งเลยนะคะ นิ้วโป้งมือละ โอ้ย ลมนะคะ ลมมา เออ โอ้ หลายแรงนะคะ หลายแรงบักทัน แม่บอกว่าปลูกบักทัน ทันกินทันใช้ ป๊าด ห่อหน่วยบักหลายหนึ่งนะคะ หลายแรง อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยเดี๋ยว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 เด้อค่ะ เดี๋ยวเด้อค่ะ เห็นอิหยัง <coughs> โอ๊ย ตันดัง บัก บักเขียบ เอ้า ต้นบักเขียบต้นนี้คือจั่งแม่ฟันถิ้มมาเด้อค่ะนี่ บ่แม่นต้นนี้เดะบ่แม่นบ่แม่นต้นนี้ <laughs> ต้นข้างหลังไหมค่ะ ต้นข้างหลังบัก อัน ต้นข้างหลัง ต้น เขาเอิ้นหยังฮึ ลืมล่ะ อุ๊ย สมองอีหล่าลืมอีหลีเดะนี่ค่ะ เออผักขา อันนี้ผักขานะคะผักขา ยอดอ่อนๆเนาะทอดใส่ไข่โอ้ย กินนำน้ำพริกกะปิเนาะค่ะ โอ้ยโอ้แล้วหิวข้าวนี่ยอดหนึ่ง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 นี่ยอดหนึ่งมีแต่แนวกินนะคะ เต็มเฮือนอยู่ กลับมาที่ต้นบักเขียบนะคะพูนบักเขียบเป็นหน่วยอยู่นะคะโอ้ยเทิงเป็นคนหนึ่งที่มักกินบักเขียบมากเลยนะคะ แต่ว่าถ้าหน่วยใดที่มันเน่านี่สิบ่กินเพราะว่ามันมีหนอนนะคะ <coughs> อืมอุ้ยหอมได้กินไหมคะได้กินใบผักขาโอ้อันนี้จะเป็นผักสวนครัวของอีแม่นะคะต้นหอมนะคะนี่ต้นหอม อันนี้อิหยังนี่โหระพาบ่ค่ะอีหลาบ่ฮู้แต่อันนี้นี่เป็นบักเขือเนาะบักเขือนะคะ บักเขือ บักเขือ นี่อันนี้ต้นนี้บ่แม่นต้นสนนะคะ <laughs> อันนี้สิเป็นหน่อไม้ฝรั่งนะคะหน่อไม้ฝรั่งเนอร์นะคะตะกี้เคยปลูกอ่ะนะคะ เดี๋ยว ย้อนมาตรงนี้บอกถึงเรื่องหน่อไม้ฝรั่งนะคะ ก่อนสิเลี้ยงงัวเอ้ยก่อนสิเลี้ยงงัวก็คืออีหลากับแม่นะคะพากันปลูกหน่อไม้ฝรั่งอยู่นี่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 หม้องนี้ก็คือเฮ็ดหลายสิ่งหลายอย่างแรงนะคะ ที่หม้องนี้ปลูกหน่อไม้ฝรั่งนะคะเรียงเป็นแถวเป็นแถวเป็นแถวบัดนี้มันบ่คือนะคะก็บัดนี้ก็พอดีตอนนั้นแม่ก็ซื้องัวมาแล้วก็บัดก็เปลี่ยนจากปลูกหน่อไม้ฝรั่งเป็นปลูกหญ้าให้งัวกิน <laughs> นะคะ เพราะว่าที่เปลี่ยนจากปลูกหน่อไม้ฝรั่งเป็นปลูกหญ้าแทนญ้อนว่าหน่อไม้ฝรั่งนี่เหมือนแบบมันมีแต่ใบแล้วแหมค่ะหน่อมันบ่ขึ้นมันต้องเอาอันใหม่มาปลูก เขาเอิ้นหยังมันเบิดเชื้อบ่อิหยังอีหล่าก็บ่รู้จักอีหล่าก็บ่รู้ว่าเว้าจั่งใดมันมีแต่ใบไหมคะใบมันขึ้นมาค่ะมันบ่แทงหน่อขึ้นมานั่นแหละค่ะใบมันมีแต่แตกยอดออกบัดนี้ก็เลยเซาปลูกนะคะเซาปลูกหน่อไม้ฝรั่งก็เลยมาปลูกหญ้านะคะปลูกหญ้าเอาไว้ท่าเกี่ยวให้งัวกินนะคะ ตอนนั้นอีหล่าอยู่ประมาณ มห้า มห้า มหกนี่แหละค่ะตอนสิเลี้ยงงัวแล้วก็มาหมอลำแล้วก็เลยขายงัวออกแล้วก็เปลี่ยนจากปลูกหญ้ามาทำอันนี้นะคะ ตอนที่อีหล่าไปหมอลำนะคะ นี่แหละ แม่บอกว่าสิเฮ็ดจั่งใดให้พื้นที่ของเรามันมีประโยชน์หลายที่สุด ดีกว่าปล่อยให้มันหญ้าขึ้นนะคะ แม่เลาก็เลยปลูกผลไม้นะคะ แม่เป็นคนมักปลูกผลไม้อยู่แล้วนะคะ ที่จริงแม่เป็นคนมือฮ้อนเดะ ปลูกหยังก็ขึ้นยาก แต่ว่าป๊าดปลูกบักองุ่นที่เขาว่าปลูกยากยากปลูกขึ้น ปลูกขึ้นเสย ปลูกขึ้นบ่พอนะคะ เป็นหน่วยอีก เป็นหน่วยบ่พอกินได้อีก เอ้า แต่อีหล่าบ่ทันได้กินอยู่ มีแต่หนูดีกับอีแม่ล่ะกิน ผู้อื่นก็ได้กินนะคะ คนอยู่บ้าน <laughs> แต่อีหล่าบ่ได้กิน นั่นแหละค่ะ ยังว่าได้กินแต่บักทันกับบักสีดา นะคะ อืม ตอนนี้แดดออกแล้วนะคะ แดดออกแล้ว เห็นแดดไหมคะ นี่จะเห็นเงาของอีหล่านะคะ จะเห็นเงา อ่ะ เดี๋ยวจะแพนกล้องมาหาคนสวยนะคะ เพราะว่าจะให้ชมใบหน้าที่แบบสดๆนะคะ bare face bare face หน้าสดนะคะ อืม เนาะ อันนี้ก็บักทันนะคะ บักทัน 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 บักทันหลายต้นอยู่เดะ บักทันหลายต้นนะคะ บักทันหลายต้นเลย เมื่อกี้อีหลาลงปิดคลิป กลับมาใหม่นะคะ เดี๋ยวเอาคลิปต่อใส่กันก็ได้ นั่นแหละค่ะ ถ่ายบ่ทันเบิดอยู่ อ่ะ แดดคือจ้าเลยค่ะ อุ๊ย ลูกบักใหญ่หนึ่ง บักทัน หน่วยใหญ่แฮงนะคะนี่หน่วยใหญ่ใหญ่พู้นน่ะ หน่วยมันสิส่ำมืออีหล่าล่ะ หน่วยใหญ่แฮงนะคะบ่กล้าจับเพราะว่าย้านมันหลุด เดี๋ยวมันสิบ่ได้กิน พี่เบิ่งพู้นน่ะ พี่น้องคะ หลายแฮง ป๊าด พู้นน่ะเบิ่ง มี แต่สะออนแฮงนะคะ พี่น้องค่ะ พู้นน่ะ โอ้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  ลมมา มันเลยสั่นนะคะ อืม โอเคค่ะพี่น้องคะสำหรับคลิปนี้นะคะ อีหลากาฝากไว้เพียงส่ำนี้ก่อนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องหยกปภาดาลำเพลิน Official ให้นำแน่ด้วยค่ะ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ก็เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะ